โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ รับอะไรคะ
โกโก้เย็นใส่แก้วเล็กหวานน้อยครับ
แก้วเล็กหวานน้อย โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ว่าไงคะ
เอากาแฟหวานน้อย
เนสกาแฟเย็นหวานน้อย
แก้วใหญ่
แก้วใหญ่เหรอคะ
เย็นน้ำ
แก้วใหญ่ สวัสดีค่ะ
มะนาวแก้วหนึ่ง
น้ำผึ้งมะนาวโซดาไหม
ไม่
ไม่เอาแก้วใหญ่30จ้า น้ำผึ้งมะนาว สวัสดีค่ะ รับอะไรคะ โกโก้แก้วเล็กหวานไหม ขอบคุณค่ะ กาแฟเดี๋ยวมาเอา แก้วเล็ก ขอบคุณค่ะ
มีโอตินไหมคะ
มีค่ะ
ถ้าโอตินใส่ถุงกระดาษ
ใส่ถุงกระดาษหวานไหม ว่าไงคะ น้ำแข็งเปล่าแก้วใหญ่ น้ำแข็งเปล่าแก้วใหญ่ ขอบคุณค่ะ เอาหลอดด้วยนะคะ
น้ำโซดามะนาวค่ะใส่ถุงค่ะ
ใส่ถุงกระดาษเหรอคะ
ใส่ เท่าไหร่คะ
35ใส่ถุงกระดาษ แดงโซดามะนาว
35
ขอบคุณค่ะ
เอาน้ำมะนาวครับ
น้ำมะนาว ใส่น้ำผึ้งหรือใส่น้ำตาลคะ
ใส่น้ำตาลครับ
น้ำตาล
หลับน้ำผึ้งก็ได้
โอเค น้ำผึ้งมะนาวเนาะโซดาใส่ไหมคะพี่
ไม่ครับ เท่าไหร่ครับ
25 บาท
ไปกันนี้ก็ได้ เอาก็ นั่นแหละอย่างนี้
ว่าแย่งงานได้เลย
น้ำผึ้งมะนาว
เอากาแฟเนสใส่นมสดนมข้นนะคะ
น้ำตาลคอฟฟี่เมดไม่เอา
น้ำตาลไม่เอาจ้ะครีมเทียมไม่เอา
เอาหวานไหมคะ
เอาหวานน้อยจ้ะ เท่าไหร่คะ
25 บาท ว่าไงคะ
น้ำแดง น้ำแดงไม่ใส่น้ำแข็งถูกใส่ถุง แล้วก็ เอากาแฟแก้วเล็ก
โอ้
เย็นช้อน แก้วเล็กหรือแก้วใหญ่ เท่าไหร่ วันนี้
อันนี้ 20
อันนี้ใส่ กาแฟร้อน
จ้า โอเคจ้า ขอบคุณค่ะ ได้เวลาเราหรือยังนะ